สวัสดีครับ เพจ SaranromCoinFc นะครับ รับชมทางช่อง YouTube ก็ช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ คลิปนี้ผมมารีวิวแนะนำเหรียญนะครับ เป็นการแบ่งปันความรู้มากกว่านะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ คลิปนี้ผมจะพูดถึงเหรียญ10 บาทนะครับ วาระนี้นะครับ เหรียญ10 บาทที่ระลึก 80 ปีกระทรวงพาณิชย์นะครับ เหรียญนี้มีการผลิตออกมาปีพ.ศ. 2543 นะครับ ก็เป็นเหรียญ 10 บาท 2 สีนะครับ วาระของกระทรวงพาณิชย์นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้พูดถึงเหรียญแบบปกตินะครับ เหรียญแบบปกติที่เราพบเจอกันบ่อยๆ จะเป็นเหรียญ10 บาทที่ระลึกที่เป็นลักษณะของเหรียญ10 บาท 2 สีนะครับ เหรียญ10 บาท 2 สีคืออะไรก็คือดูตามเหรียญเลยนะครับ ก็คือเป็นเหรียญที่ <coughs> มีขอบนอกแล้วก็ไส้ในเป็นโลหะ 2 ชนิดนะครับ มาประกอบกันตามรูปเลยนะครับ ก็ไม่ต้องลงอธิบายข้อมูลลึกๆนะครับสำหรับเหรียญ10 บาท 2 สี ผมเชื่อว่าหลายๆท่านคุ้นชินแล้วก็เคยเห็นกันบ่อยนะครับ แต่ว่ามีการ พบเจอนะครับ อาจจะไม่ใช่การพบเจอ อาจจะเป็นการแบบนำเอาออกมาโชว์ แล้วก็แบ่งปันให้ความรู้กันนะครับ กับ ในกลุ่มเหรียญแปลกนะครับ เป็นเหรียญเหรียญนี้นะครับ เพื่อนๆดูเหรียญนี้นะครับ <coughs> เหรียญนี้เป็นเหรียญ10 บาทนะครับ ครบ 80 ปีกระทรวงพาณิชย์ปีพ.ศ. 2543 เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆดูสีนะครับ สีของเหรียญน่ะ เป็นสีเดียวกันนะครับ ไม่ใช่เป็นโลหะ2สีแบบปกตินะครับ เหรียญแบบนี้หลายๆท่านก็ <coughs> คิดว่ามีจริงหรือเปล่านะครับ เหรียญแบบนี้มีจริงนะครับ แต่ว่ามีจำนวนน้อย นะครับ เหรียญชนิดนี้เหรียญแบบนี้ <coughs> ในกลุ่มนักสะสมจะเรียกว่าเหรียญ MTO นะครับ MTO คือเหรียญอะไร MTO ก็คือเหรียญที่มีการจัดทำขึ้นในกรณีพิเศษนะครับ มีออกมาไม่เยอะนะครับ ก็คือ <coughs> เอาง่ายๆก็คือเรียกว่าเหรียญ MTO แล้วกันนะครับ เป็นเหรียญ MTO นะครับ วาระ 80 ปีกระทรวงพาณิชย์ เป็นเนื้อเงิน นะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ ไม่ใช่แบบเป็นเหรียญชุบหรือว่าเป็นเหรียญที่เป็นเนื้อนิกเกิลนะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงิน การตรวจสอบเบื้องต้นเราดูได้ยังไงนะครับ อันนี้ข้อมูลตามที่มีการนำมาลงแนะนำกันนะครับ <coughs> เหรียญเนื้อเงินนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 10 10.49 กรัมนะครับ มีหน่วยเป็นกรัมนะครับ 10.49 กรัมนะครับ น้ำหนักจะเยอะกว่าเหรียญ ปกตินะครับ เหรียญปกติของเหรียญ10 บาท ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่ชุบมานะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ 8.5 8.6 กรัมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหรียญปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าเอาเหรียญ10 บาท 2 สีไปชุบนะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะครับเนี่ยตามรูปที่ผมขึ้นให้ดูเลยนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทเนื้อเงิน เหรียญเนื้อเงินน้ำหนักจะอยู่ที่ 10.49 กรัมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลจริงนะครับ จากเจ้าของเหรียญ นะครับ ก็ส่วนเรื่องราคานะครับ ราคาก็ต้องมีหลักหมื่นอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นเหรียญเนื้อเงินแบบนี้นะครับ ผมก็รับซื้อนะครับ ถ้าเกิดว่า ใครมีของแท้นะครับ ของแท้ก็ตรวจสอบง่ายๆนะครับชั่งน้ำหนักแล้วก็อาจจะมีการตรวจทดสอบเนื้อนะครับ เหรียญนี้เริ่มต้นที่ 10,000 นะครับ อันนี้กรณีที่มีใคร มีแล้วก็อยากจะแบ่งปันนะครับ อันนี้ก็คือแจ้งราคาที่ซื้อไหวแล้วกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญวาระเนื้อเงินนะครับ ของแท้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 10 กรัมนะครับ ซื้อที่เหรียญละ 10,000 บาทนะครับ แล้วก็ <coughs> มีอีกเนื้อหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมี สีขาวล้วน แล้วก็ชั่งน้ำหนักนะครับ ได้ประมาณที่ 8.9 หรือว่า ประมาณ 8.9 อ่ะ 8.9 ถึง 9 กรัมอ่ะนะครับ อันนั้นก็คือ จะเป็นเนื้อนิกเกิลล้วนนะครับ น้ำหนักจะแตกต่างกันนะครับ เหรียญปกติ เหรียญเนื้อนิกเกิล แล้วก็เหรียญเนื้อเงินนะครับ คลิปนี้ผมนำเหรียญเนื้อเงิน แล้วก็ <coughs> จุดสังเกตนะครับ ก็คือน้ำหนักของเหรียญ10 บาทเนื้อเงินเนี่ย น้ำหนักก็จะประมาณนี้นะครับ 10.49 กรัมนะครับ ราคารับซื้ออยู่ที่เหรียญละ 10,000 บาทนะครับ ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ บอกไว้เลยนะครับว่าหายากแน่นอนนะครับ ก็คือ น้อยคนที่จะมีนะครับ นับเหรียญได้เลย แต่ก็คือ มันมีเหรียญแบบนี้ <coughs> ออกมารีวิวออกมาโชว์นะครับ ผมก็อยากจะ <coughs> นำข้อมูลตรงนี้มาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆ FC ได้รับรู้กันนะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับ เหรียญหายากนะครับ แต่ก็คือไม่เป็นไร เรารู้ไว้เป็นข้อมูลก็ยังดีกว่าไม่รู้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ